เชื่อไหมการช่วยเหลือสามารถจะเปลี่ยนโลกได้ ผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินไปบนหาดทราย แล้วเขาไปเจอเด็กคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับปลาดาว แล้วเขาก็หยิบปลาดาวขึ้นมาเนี่ยหนึ่งตัวแล้วก็โยนลงไปในทะเล แล้วปลาดาวบนนั้นน่ะมีเป็นร้อยร้อยเป็นพันๆตัวเลย ผู้ชายคนนั้นก็ถามเด็กบอกว่าหนูหนูหนูช่วยปลาดาวอ่ะช่วยไปทำไมเหรอ ก็บอกว่าคุณลุงเห็นไหมล่ะว่าตอนเนี้ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วน้ำก็กำลังลงเนี่ยปลาดาวมันกำลังจะตาย คุณลุงก็บอกหนูช่วยได้แค่หนึ่งตัวเองนะ แต่หนูเห็นไหมล่ะว่าปลาดาวอยู่บนชายหาดมันมีเป็นพันๆตัวเลยนะ หนูช่วยทุกตัวไม่ได้หรอก เด็กผู้ชายก็ไม่ตอบอะไร ก้มลงไปหยิบปลาดาวหนึ่งตัวขึ้นมา แล้วก็โยนลงไปในน้ำทะเล แต่ว่ามันสร้างความแตกต่างให้กับตัวนี้ไง คุณเชื่อในพลังแห่งการช่วยเหลือไหมครับ จริงๆที่ผมออกมาทำเรื่องคลิป TikTok ในการที่จะช่วยคนให้เลิกติดการพนันออนไลน์ได้เนี่ย ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับ ผมหวังว่าแค่ผมสามารถช่วยคนได้แค่เพียงแค่หนึ่งคนแค่นี้การกระทำของผมเนี่ยก็ประสบความสำเร็จแล้ว คุณอยากจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ช่วยให้คนไทยเลิกติดการพนันไหมครับ ผมอยากจะเชื้อเชิญให้คุณเนี่ยช่วยแชร์คลิปออกไปโดยการช่วยเหลือผู้อื่นให้เขาเห็นคลิปนี้ให้มากที่สุดเพียงแค่หนึ่งคลิกอ่ะคุณก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ได้แล้ว เราจะไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเราจะไปช่วยกี่ชีวิตคนได้ในภายภาคหน้า เขาอาจจะเป็นคนใกล้ชิดคุณอาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณที่ได้ดูคลิปอันนี้แล้วก็เลิกการพนันได้ประสบความสำเร็จได้นะครับ